งานประกอบปั๊มปั๊มขนาดหกขุนนะฮะมอเตอร์สองแรงตัวนี้เราเลือกใช้ปั๊มยี่ห้อม้าห้าเพชรนะครับตัวดำเป็นปั๊มจากโรงงานไต้หวันนะครับไม่ใช่โรงงานจีนตัวนี้จะใช้เป็นแบบลูกสูบเซรามิกนะครับไม่อัดจาระบีนะฮะทนเลยแล้วก็ตัวมอเตอร์เป็นมอเตอร์ขนาดสองแรงสองร้อยยี่สิบโวลต์วิ่งแบบเต็มวัตต์นะครับราคาแบบย่อมเยาวันนี้มีงานประกอบเรื่อยๆนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นแบบเครื่องยนต์ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบมอเตอร์กำลังตัวนี้มอเตอร์เราแถมสายให้สิบเมตรแนะนำเลยมอเตอร์รุ่นนี้ทนมากๆตั้งแต่ผมจำหน่ายมานะครับขนาดตัวค่อนข้างเล็กน้ำหนักเบานะฮะแต่ว่าทนด้วยแล้วก็วิ่งเต็มวัตต์ใครที่อยากได้ปั๊มแรงๆผมแนะนำเลยตอนนี้เราจะตั้งสายพานเป็นขนาด เอ สี่สาม นะครับตั้งไม่ให้มันห่างจากตัวปั๊มมากนะครับตั้งให้มันแบบระยะชิดๆหน่อยรอบมันจะได้แบบถี่ขึ้นนะฮะทำให้ปั๊มนั้นแรงตอนนี้เป็นยี่ห้อปั๊มม้าห้าเพชรโรงงานไต้หวันนะของทนเลยตัวถังหนาเลยครับตัวนี้ลูกค้าติดใจกันหลายคนมากตัวนี้จะเป็นอ่ามอเตอร์สองแรงนะครับตัวเล็กไม่ใช่มอเตอร์แบบสมัยก่อนนะตัวใหญ่แบบนั้นยกไม่ไหวอันนี้เรามีงานประกอบทุกๆวันนะฮะถ้าท่านใดสนใจนะครับชุดนี้ครบชุดเลยพร้อมสายนะครับร้อยเมตรถ้าราคาพร้อมสายจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครบชุดเลยเน้นว่าใช้งานระยะยาวนะครับเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป test กันนะฮะโดยการพ่นยาที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้การพ่นยาตาเสือนะครับมอเตอร์มันคงที่อยู่แล้วแต่ว่าที่ร้านประกอบให้เราตั้งให้รับรองว่าแรงแน่นอนสะใจแน่นอนนะครับตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับว่าชุดปั๊มพ่นยาที่ประกอบจากร้านจิรพาณิชย์นะครับแรงขนาดไหนนะฮะอันนี้คนพ่นนะครับผมนี่อันนี้พื้นที่ทดลองขออภัยนะเห็นถังขยะนิดนึงตอนนี้เราก็เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะฮะนี่น้ำเริ่มออกแล้วโอเคมานี่จะเป็นการตั้งบาร์นะครับเราจะตั้งให้เข็มไปอยู่ที่สี่สิบอยู่ประมาณนี้กำลังดี อันนี้คือน้ำที่ออกจากเครื่องพ่นยานะครับไกลเลยซันลองปรับละเอียดหน่อยดิอ่า อ่าอันนี้เป็นแบบละเอียด ก็ท่านใดที่สนใจนะครับต่อเข้ามาได้นะครับที่หจก.จิรพาณิชย์หนองคล้านะครับผมเรามีบริการจัดส่งให้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีเก็บปลายทางนะครับท่านใดที่สนใจให้ทางร้านประกอบให้โทรสั่งเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับหรือว่าจะทักเข้ามาทางเพจก็ได้